สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ที่นี่ ThaiPBS กับดิฉันพิมพิมลปัญญานะค่ะ ในสุดสัปดาห์นี้นะคะ ปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เกิดขึ้นมา หลังจากสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลาย และมีแนวโน้มว่าจะกลายเป็นเรื่องที่ขยายวงกว้างในช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ จากคำวิพากษ์วิจารณ์ของทางฝ่ายการเมืองตรงข้ามรัฐบาล นั่นก็คือในกรณีการคืนพาสปอร์ตให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเห็นได้ว่ามีสัญญาณที่ส่งมาเป็นระยะระยะนะคะในการที่จะช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณค่ะแต่ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาวันอังคารนะคะ มติของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งในกรณีนะคะที่มีคำวินิจฉัย 4-1 ออกมาให้นายจตุพรพรหมพันธ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย สิ้นสมาชิกภาพนั้น เมื่อได้พิจารณาหลักของทั้งกกต.เสียงข้างมากและกกต.เสียงข้างน้อยนะคะ ก็จะทำให้เห็นข้อกฎหมายที่มีความไม่สอดคล้องกันเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างรัฐธรรมนูญบางมาตรา กับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองค่ะ ซึ่งต่อจากนี้ไปจะต้องขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แต่ก็แน่นอนนะคะว่าเรื่องหนึ่งที่กกต.นั้นจะถูกตั้งข้อสังเกต ก็คือการที่มีมติออกมานั้นเกิดขึ้นหลังจากเวลาผ่านมาแล้วถึง 6 เดือนนับตั้งแต่วันที่รับสมัครเลือกตั้งของนายจตุพรค่ะ ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
เสียงข้างน้อยหนึ่งเดียวในคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.คือนางสดศรีสัตยธรรมที่เห็นว่านายจตุพรพรหมพันธ์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยไม่สิ้นสภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อพิจารณาจากรัฐธรรมนูญมาตรา 106 วงเล็บ 5 เชื่อมโยงไปที่มาตรา 102 วงเล็บ 3 ระบุผู้ไม่มีสิทธิ์ลงสมัครเลือกตั้งเฉพาะภิกษุสามเณรผู้ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งและผู้วิกลจริต โดยรัฐธรรมนูญไม่ห้ามผู้ต้องขังตามหมายศาลในมาตรา 100 วงเล็บ 3 ลงสมัครเลือกตั้ง ขณะที่เงื่อนไขการสิ้นสมาชิกภาพของสสทั้ง 11 ข้อในมาตรา 106 ก็ไม่ตรงกับลักษณะของนายจตุพร
พอไปดูมาตรา 102 ลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้ไม่ให้สมัครสสนอกจาก ที่ต้องห้ามเลยเนี่ยคือเขียนไว้ในมาตราวงเล็บ 3 บอกว่าเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสตามมาตรา 100 วงเล็บ 1 2 และ 4 อ้าวแล้ววงเล็บ 3 ล่ะ หายไปไหน เขายกเว้นวงเล็บ 1 2 หรือ 4 ก็แปลว่าวงเล็บ 3 ที่บอกว่าต้องอยู่ถูกคุมขังอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ได้ต้องห้าม
แตกต่างจากอีก4เสียงของกกต.ที่พิจารณาการไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นหลักตามข้อห้ามของรัฐธรรมนูญมาตรา 100 วงเล็บ 3 ที่ห้ามผู้ต้องคุมขังอยู่โดยหมายศาลไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งส่งผลให้นายจตุพรสิ้นสภาพสมาชิกพรรคเพื่อไทยตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยพรรคการเมืองมาตรา 20 วงเล็บ 3 เชื่อมโยงไปยังมาตรา 19 วรรค 1 และมาตรา 8 วรรค 1 ที่กำหนดว่าสมาชิกต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ เมื่อนายจตุพรสิ้นสภาพสมาชิกพรรคในมุมมองของกกต.เสียงข้างมากก็หมายความว่าต้องสิ้นสภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามกฎหมายด้วยเช่นกัน
ท่านจตุพรก็ได้ใช้ ข้อห่วงใยอันนี้ขอต่อศาล เพื่อที่จะขออนุญาตประกันตัวชั่วคราวไปใช้สิทธิเลือกตั้ง แต่ศาลก็ได้วินิจฉัยว่า คำหรือความเห็นของคุณสดศรีเป็นความเห็นของคนคนหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากมายนักแล้วก็ไม่ได้แปลว่าถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยจะขาดคุณสมบัติการไปเลือกตั้ง ดังนั้นศาลก็เลยไม่ให้ไปเลือกตั้งนะฮะ
นอกจากจะตัดสินสถานะของนายจตุพรแล้วการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยังหมายถึงการตีความพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองว่าขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตรา 106 หรือไม่ และศาลจะยึดหลักพิจารณาของกกต.เสียงข้างมากที่มองการไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทำให้สิ้นสภาพกับกกต.เสียงข้างน้อยที่มองสิทธิ์ในการลงเลือกตั้งของนายจตุพรทำให้สถานะสสยังไม่สิ้นสุดลง
ครับนายวีระมุสิกพงศ์และแกนนำคนอื่นๆประกาศว่า
นายสมชาติเจตศรีชัยรักษาการรองเลขาธิการกกต.ประเมินว่า
ขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมนปช.บาดเจ็บหลายคน
อนาคตของนายจตุพร อาจต้องใช้เวลา 5-6 เดือน
และมีผู้เสียชีวิตจากเหตุเผชิญหน้าด้วยนะครับ
ตั้งแต่ขั้นตอนการส่งเรื่องไปที่ประธานสภา
โดยเชิญชวน
การตรวจเอกสารหลักฐานก่อนส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญแต่ระหว่างนี้นายจตุพรยังมีสถานะสสจนกว่าศาลจะวินิจฉัยซึ่งต่างจากกรณีของการโดนใบเหลืองใบแดง ขณะที่ข้อกฎหมายอาจจะเป็นกรณีที่ต้องถกเถียงในสังคมแต่เมื่อพิจารณาช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องจะพบว่าคดีก่อการร้ายของนายจตุพรทำให้ถูกคุมขังวันที่ 12 พฤษภาคมหลังการปราศัยวันที่ 10 เมษายนทำให้ถูกถอนประกัน รวมถึงการรับสมัครเลือกตั้งวันที่ 19-23 พฤษภาคมและตรวจคุณสมบัติครั้งสุดท้ายวันที่ 2 มิถุนายนที่สำคัญก็คือกกต.รับรองสถานะสสของนายจตุพรวันที่ 1 สิงหาคม สิ่งที่กกต.ปฏิเสธไม่ได้ก็คือไม่มีข้อเท็จจริงที่เปลี่ยนแปลงจนถึงวันนี้เป็นเพียงข้อกฎหมายที่กกต.ต้องถกเถียงกันซึ่งอาจจะถูกตั้งข้อสังเกตถึงช่วงเวลาที่กกต.ปล่อยผ่านมาถึง 6 เดือนนับจากวันรับสมัครเลือกตั้งวราวิชิมณี ThaiPBS รายงาน
ฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ส่งสัญญาณออกมาอย่างชัดเจนนะคะที่อาจจะกลายเป็นปมปัญหาใหม่ทางการเมืองและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะคะก่อนหน้านี้เมื่อช่วงของสัปดาห์ปลายเดือนพฤศจิกายนการออกพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษนั้นแม้ว่าในภายหลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับพันตำรวจโททักษิณแต่ว่าประเด็นใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์หรือว่าช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้นะคะไปอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศเมื่อนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ยอมรับถึงการเตรียมคืนพาสปอร์ตให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบรายละเอียดค่ะ นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าหากเป็นไปได้นี่จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้พันตำรวจโททักษิณแต่บอกว่าพาสปอร์ตที่เตรียมจะคืนให้นั้นเป็นเพียงพาสปอร์ตของบุคคลธรรมดาและไม่กลัวว่าจะถูกต่อต้านเพราะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายการออกพาสปอร์ตให้เป็นไปตามกฎระเบียบของกระทรวงและเป็นอำนาจของรัฐมนตรีไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
พาสปอร์ตธรรมดา
สอดคล้องกับเรื่องกระแสว่าท่านทักษิณจะกลับปลายปีอะไรนี้ยังมีอยู่ไหม
กลับมาไหนนะ
จะกลับประเทศไทย
ยังไม่รู้เลยเรื่องกลับประเทศไทย ยังไม่ได้คุยกับท่าน น่าจะเร็วๆนี้ครับผม ก็ถ้าเป็นของขวัญปีใหม่ได้ก็ดี ครับผม ยังไม่ได้คุยเลยเพราะว่าผมดูข้อกฎหมาย
จะออกดูออกมาต่อต้านไหมครับ
ไม่มีต่อต้านเพราะว่าเป็นข้อกฎหมายทำได้หรือไม่ได้ท่านนั้น ไอ การออกพาสปอร์ตเนี่ยมันเป็น กฎของกระทรวงที่คือเป็นอำนาจของรัฐมนตรีที่จะดูแลเรื่องนี้ คือมันมีระเบียบของมันเอง เพราะการที่ <coughs> จะยกเลิกพาสปอร์ตเนี่ยมันจะมีกฎเกณฑ์ของกระทรวง ว่ามีข้อที่เท่าไหร่ที่ทำได้หรือไม่ได้ยังไง แล้วก็สิ่งที่ท่านนายกทักษิณถูกยึดพาสปอร์ตไปในอดีตเนี่ย มันไม่ได้มีคำสั่งศาลหรือตำรวจ ให้ยึดคืน เป็นอำนาจของรัฐมนตรีเท่าที่ผมอ่านดู โดยอำนาจของท่านรัฐมนตรีกสิทธิ์นั่นแหละใช้ข้อกฎหมาย ของกระทรวง เพราะฉะนั้นผมดูข้อนี้อยู่ นะครับคงจะเร็วๆนี้แล้วล่ะ
ทันทีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศส่งสัญญาณชัดเจนต่อการให้ความช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณจากประเด็นการคืนพาสปอร์ตก็มีเสียงสะท้อนจากฝ่ายการเมืองอีกด้านหนึ่งนะคะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แสดงความเห็นว่ารัฐบาลพยายามหาช่องทางช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณในทุกเรื่องมากกว่าการคิดช่วยแก้ปัญหาให้ประชาชนโดยเฉพาะการฟื้นฟูน้ำท่วม เรื่องนี้สอดคล้องกับความเห็นของนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาที่บอกว่าการเร่งรีบดำเนินการช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณจะเป็นสิ่งที่ทำให้รัฐบาลชุดนี้มีระยะเวลาทำงานสั้นลงเนื่องจากทำประโยชน์ให้กับคนเพียงคนเดียว แต่ในทางกลับกันค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีบอกว่าการคืนหนังสือเดินทางให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศจะพิจารณาแต่ยืนยันตามเจตนารมณ์เดิมว่ารัฐบาลทำตามหลักนิติธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ
ทุกอย่างค่ะก็ขอให้ทำภายใต้ในกติกาและภายในกรอบนะคะแล้วก็ยังยืนยันเจตนารมณ์เดิมตั้งแต่วันแรกที่เรียนต่อพี่น้องประชาชนในเรื่องของการที่ทำอะไรทุกอย่างนั้นเป็นไปตามหลักนิติธรรมแล้วก็ไม่เลือกปฏิบัติค่ะแล้วก็ไม่ได้เลือกที่จะมาคิดแก้แค้นหรือแก้ไข คิดมองแต่ในเรื่องของการที่เราจะทำอย่างไรให้แก้ไขและนำบ้านเมืองให้ก้าวไปสู่ความสามัคคีปรองดองค่ะ
อันนี้คือท่านนายกปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพิจารณา
ใช่ค่ะดิฉันไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่จะพิจารณา ตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ
ถ้ามันมีการต่อต้านขึ้นมาท่านนายกจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง
ก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวค่ะนะคะก็ยืนยันตั้งแต่เจตนารมณ์วันแรกก็เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ที่จะตัดสินนะคะ ก็ขอให้อยู่ภายใต้กติกาของหลักของความ นิติธรรมแล้วก็หลักความเสมอภาคนะคะ
ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศได้มีการรายงานอะไรให้ท่านทราบก่อนไหมครับ
ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
แต่ในฐานะท่านนายกเองเนี่ยจะต้องถูกแรงปะทะอันดับหนึ่งตรงนี้เนี่ยท่านนายกจะทำยังไงจะอยู่ในฐานะนายกยังไงคะถ้ามันเป็น
ค่ะ ก็อย่างที่เรียนนะคะว่าเจตนาทุกอย่างนั้นก็ต้องทำกติกาทุกอย่างนั้นก็ต้องเป็นไปตามถูกต้องตามกฎหมายเป็นไปตามหลักนิติธรรมก็เชื่อมั่นในเรื่องของด้านของกระทรวงประเทศที่จะต้องพิจารณาตรงนี้ให้รอบคอบนะคะวันนี้เราก็อยากจะมุ่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะวันนี้ปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมต่างๆก็ยังต้องการการดูแลและเยียวยาฉันก็จะมุ่งในการทำงานเรื่องนี้กว่านะคะ
ขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากด้านของนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์แกนนำเครือข่ายที่เรียกตัวเองว่าพลเมืองอาสาปกป้องแผ่นดินนะคะซึ่งบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศมีหน้าที่ต้องติดตามพันตำรวจโททักษิณกลับมาดำเนินคดีและพาสปอร์ตก็ไม่ใช่สิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนพร้อมทั้งบอกว่าหากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะคืนพาสปอร์ตให้กับพันตำรวจโททักษิณก็จะยื่นเรื่องถอดถอนนายสุรพงษ์โตวิจักขณ์ชัยกุลค่ะ